อาจารย์อนบหน่อยนะคะ เรื่องภูมิเนี่ยนะคะอยากจะทำความกระจ่างตรงนี้นิดนึงว่าในพระสูตรเนี่ยเป็นภูมิสามทีนี้ถ้าเผื่อเป็นภูมิที่เรียกว่าระดับขั้นของจิตมีลักษณะเป็นอย่างไร นี่เป็นคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองก็คือว่าในพระสูตรเนี่ยแสดงเสมอว่าเป็นวิปัสสนาภูมิโผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้ว อยู่ในภูมิไหน
ครับ พระองค์แสดงธรรมะเนี่ยนะครับจุดมุ่งก็คือเพื่อให้ออกจาก ภพเพื่อให้ออกจากสังสารวัฏ ซึ่งสังสารวัฏนะครับขณะนี้ก็อยู่กันในกามภูมิพวกเราทั้งหลายเนี่ยนะครับ ได้แก่อบายภูมิ4มนุษย์แล้วก็สวรรค์อีก6ชั้นนั่นคือกามภูมิ แม้จะ ทำกุศลนะครับแต่ยังติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็อยู่ในกามภูมิ แม้จะละจากการติดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ก็ยังมีความติดในภพนะฮะยังอยู่ในรูปภพอรูปภพ เพราะฉะนั้น ภูมิ3นะโดยที่เกิดของสัตว์เนี่ย เป็นสังสารวัฏนะฮะเป็นที่อยู่ในสังสารวัฏซึ่ง ทรงแสดงธรรมะเนี่ยฮะเพื่อให้ ละคลาย การยึดถือสภาพธรรมะ แล้วออกจากภูมิทั้งสาม การที่จะออกจากภูมิทั้งสามเนี่ยนะครับด้วยอะไร ไม่ใช่ด้วยตัวตนไม่ใช่ด้วย กุศลเพียงขั้น ทานศีลหรือว่าความสงบของจิตที่ทำให้ไป เกิดในรูปภพอรูปภพเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญานะครับ ที่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง คือการอบรมสติปัฏฐานวิปัสสนาเพราะฉะนั้นการที่จะประจักษ์แจ้งความเป็นจริงนะครับก็คือด้วยวิปัสสนาหรือวิปัสสนาภูมิ ก็คือเป็น จิตนะครับที่ประกอบด้วยปัญญาที่รู้แจ้งตามความเป็นจริง ซึ่ง ระดับของจิตนะครับหรือภูมิของจิต ซึ่งมีกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิและโลกุตระภูมิ จิตที่จะดับกิเลสได้นะครับก็ต้องเป็นจิตที่เป็นโลกุตระ ภูมินะหรือว่าโลกุตระจิตซึ่งเป็นสภาพที่พ้นจากโลกนะครับเพราะว่าประจักษ์แจ้งในพระนิพพาน เพราะฉะนั้นภูมิมีหลายความหมาย ภูมินะครับ ที่เป็นปัญญานะฮะขั้นวิปัสสนาที่ว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ยนะฮะก็ มีขั้นต่างๆจนกว่าจะถึงความสมบูรณ์พร้อมของวิปัสสนาภูมิก็เป็น โลกุตระปัญญานะครับซึ่งเป็น